สารวัตรครับ
อ้าวว่าไงจ่า
ทางหน่วยงานเราได้รายงานมาว่าไอ้จอมโจรหน้ากากแดงมันออกอาละวาดอีกแล้วครับ
ฮะ จริงเหรอ
แล้วกระสุนไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยครับ
ฮะ
เราได้รู้มาว่ามันมีของวิชาอาคมครับ
ไอ้จอมโจรหน้ากากแดง มันเป็นศิษย์ อาจารย์เดียวกันกับผมนี่แหละจ่า แต่ว่า เขาคลั่งไคล้วิชาอาคมเป็นอย่างมาก มันจึง กลายเป็นเสือ กลายเป็นโจร หาปล้นฆ่า ผู้คนแล้วสร้างความเดือดร้อน ให้ทุกคนในเขตตำบล ปลวกแดงนี้ ยังไง เราก็ต้องปิดคดีให้เร็วที่สุดนะจ่า
แล้วสารวัตรจะวางแผนยังไงดีล่ะครับ
ถ้าปืนกระสุน ยังทำอะไรมันไม่ได้ สงสัยผมต้องใช้ ตำรา ของท่านอาจารย์ เข้ามาช่วยซะแล้วจ่า เป็นวิชาอาคมขั้นสูงสุดเหมือนกัน เพราะว่าเรา ทั้งสองคน เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน แต่ไม่รู้ว่า เขาได้วิชา หน้าที่เก้าไป ส่วนผม ขาดหน้าที่เก้าแต่ว่าผมได้เรียน หน้าที่สิบไป หวังว่า คงจะต่อกรกับมันได้นะจ่า
ถ้าอย่างนั้นท่านสารวัตรคงได้ออกพื้นที่เองแล้วนะครับ
คราวนี้ พวกเราคงได้เจอศึกหนักแน่จ่า เพราะว่า ทางผู้ใหญ่ได้กำชับมาว่าเราต้องปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุด อย่างนั้น พวกเราทุกคน ได้ย้ายออกจากสน.ปลวกแดงแน่ วันนี้ พวกเราต้องจับมันให้ได้นะจ่า
ครับสารวัตร
ยังไง คุณไปเตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วตามไปสมทบผมที่ชายป่าฝั่งโน้น
รับทราบครับสารวัตร
เข้าใจนะ
ครับ
ไป หยุด จอมโจรหน้ากากแดง วันนี้ แกหนีไม่รอดแน่ ถ้าคิดต่อสู้ นายต้องโดนจับตาย ถ้าคิดยอมจำนน โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ว่าไง จอมโจรหน้ากากแดง
สารวัตรคิดจะจับผมอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกสารวัตร <laughs> ถ้าคิดจะจับผม มันก็ต้องได้ลองกันสักตั้งละสารวัตร <laughs>
ไอ้โจรหน้ากากแดง อย่าไม่จับซะ
สารวัตรจะจับผมอย่างนั้นหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกสารวัตร
ถ้าไม่ยอมให้จับ แกต้องโดนจับตายแน่
<laughs>
โจร หน้ากากแดง
สารวัตร ตามราวีไม่เลิก มันก็จะอยู่เลย
หยุด ยกมือขึ้นระวังอาวุธ ช้าๆนะ อย่าตุกติก
<laughs> คิดจะจับผมอย่างนั้นนะคุณตำรวจ <laughs> ถ้าคิดจะจับผม มันก็ต้องเจอกันหน่อย คุณตำรวจ <laughs>
ปืนสั้นทิ้งลงไป อยู่นิ่งอย่าขยับ หยุดแกทำอะไรอ่ะ ไอ้หน้ากากแดง สิ้นชื่อแล้วสิมึง ทุยกูนึกว่าจะเก่ง
ตำรวจ คิดจะจับกูอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายนะนะเว้ย <laughs> มันเป็นยังไงวะ ตำรวจ ฮะ เป็นยังไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย